ผมนายแพทย์ธีรศักดิ์ อุ่นเจริญ ปริญญาตรีแพทยศาสตรบัณฑิต แพทย์เฉพาะทางเวชศาสตร์ครอบครัว ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จย่า หนึ่งร้อย ปี
แฟ้มขอนัดดูตัวประจำเดือนกันยามาแล้วค่ะ
ฮะ ทำไมมันเยอะแบบนี้เนี่ย ได้คัดกรองให้ผมหรือยังครับ
ก็คัดมาแล้วค่ะ จาก สี่พัน กว่าคนนะคะ
ตัดคนที่เขียนนะคะผิดออก ตัดคนที่เขียนขอบคุณค่ะผิดออก ตัดคนที่เขียนศีรษะผิดออก ตัดคนที่เขียน
หมดแล้วค่ะ
อะไรนะ
หมดแค่นี้ค่ะ
ไสไสปลาขอนอยู่ไสคือเห็นบ้วนบัวบัวอยู่นี่บ่แม่นบืนหนีหมดละติปลาขอนน่ะ
ส่วนหนู นางสาวปรียนุช นาถสิทธิ์ ปริญญาตรีพยาบาลศาสตรบัณฑิต เกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรียญทอง ปริญญาโทพยาบาลเวชปฏิบัติชุมชน ปัจจุบันเป็นพยาบาลคลินิกเฉพาะทางโรคไต สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี
เอ้ย เอ้ย ได้แต่เขียดอีโม่ตัวนี้บ่ได้ปลาจักโตเลย
เธอเปรียบดังเสมือนดวงใจตามติดตรึงแนบชิดข้างกายหวังว่าเธอจะไม่ไปไหนรักจำนนถึงเธอคนดีผู้เป็นที่รักในใจไม่มีเธอคงคิดตรอมใจฉันสัญญาจะไม่ไปไหนขอเพียงเธอเข้ามา นั่งในดวงใจ โปรดส่งยิ้มมาสักหน่อย ช่วยบอกรักฉันบ่อยๆ
หมอคะ อันเนี้ยอ่านว่าอะไรนะคะ
พาราไงครับ เขียนออกจะสวย แค่นี้อ่านไม่ออกเหรอ
โอ้ยหมอเนี่ยใครอ่านออกก็เป็นนักโบราณคดีได้แล้วค่ะ
อืมไหนขอดูหน่อยหมอเขียนอะไรเนี่ย เขียนว่าคนไข้เป็นพยาธิหรือเปล่าทำไมยึกยือขนาดนี้ อืมตัวบนนี่น่าจะเขียนว่าพาราเซตามอลห้าร้อยมิลลิกรัม พี อาร์ เอ็น ทุกสี่ชั่วโมง อันนี้ก็น่าจะเขียน ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ normal saline rate ร้อย ซีซี per hour
โห เก่งจังเลยครับ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนครับ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
ขออะไรนิดนึงได้ไหมครับ
ค่ะ คุณหมอว่าไงคะ
ช่วยเขียนคำว่า ศีรษะ ขอบคุณค่ะ นะคะ ให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อ ได้ค่ะ
ซิริโทรหาแม่ด่วนเลย จะบอกว่า
ขอโทษค่ะ ฉันเป็นแอนดรอยด์
เธออยู่ตรงนั้น ยืนอยู่ข้างฉัน ฉันไม่เคยแม้แต่ฝันว่าจะได้พบเธอท่ามกลางคนทั้งเมืองอีกเป็นล้าน โดยไม่ต้องตามหาใคร เมื่อเธอครอบครองฉัน ฉันเคยเป็นอีกคน ในเมืองแห่งความเหงาใจ ที่ไม่เคยมีตัวตน
นุช อีกไม่กี่เดือนพี่ก็จะไปเรียนต่อแล้วนะ
นุชก็จะไปเรียนต่อเหมือนกัน
นุชจะไปเรียนต่อยังไง
นุชจะลาออกแล้วก็ใช้ทุนตัวเองไปเรียนค่ะ
รอ เพื่อจะได้พบเธอ คิดถึงเธอ ในวันที่เราอยู่ไกลแสนไกล แต่ในความผูกพันเราใกล้กัน ห่างแค่เพียงระยะทางที่พันไป ใจไม่เคยพันตาม แม้เวลาเลยผ่าน เปิดประตูหัวใจ
นุชเรียนจบแล้วนะ ยังรอกันอยู่หรือเปล่า ไม่เป็นไร ค่ะ เข้าใจ ค่ะ สวัสดีค่ะ
รออยู่ตั้งนานแล้วเนี่ย เสร็จแล้วครับ
คุณหมอเชิญไปพักก่อนก็ได้นะคะ
วันนี้ผมอยากนั่งที่นี่ต่อครับ
อ๋อ ตามสบายค่ะ วันนี้คุณหมอเขียนออเดอร์สวยจังเลยค่ะ
รับไหมครับ